สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Car Garage Hub ช่องที่พาคุณไปรู้จักกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก วันนี้เราจะพามาชม SUV หรูระดับพรีเมียมจากเยอรมนีนั่นคือ Audi Q สาม สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดที่ได้รับการออกแบบและพัฒนาให้เหนือชั้นยิ่งกว่าเดิมในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะเทคโนโลยีความปลอดภัยและดีไซน์ที่โดดเด่นแบบเฉพาะตัว Audi Q สาม สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับรูปลักษณ์ภายนอกที่ทันสมัยยิ่งขึ้น กระจังหน้าแบบ single frame ขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่เสริมความสปอร์ตด้วยกันชนหน้าที่มีช่องดักอากาศทรงเหลี่ยมดูดุดัน ไฟหน้าแบบ matrix แอล อี ดี อัจฉริยะพร้อมระบบปรับไฟอัตโนมัติตามการขับขี่ ด้านข้างตัวรถถูกออกแบบให้มีเส้นสายที่เฉียบคม เสริมด้วยล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วลายใหม่ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมและสปอร์ตในเวลาเดียวกัน ส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้าย แอล อี ดี แบบ Signature Design ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Audi พร้อมระบบเปิดประตูท้ายอัตโนมัติแบบ Hand Free เพื่อความสะดวก ภายในห้องโดยสารของ Audi Q สาม สองพันยี่สิบหก ยังคงความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัยตามสไตล์ของ Audi วัสดุทุกชิ้นได้รับการเลือกสรรอย่างพิถีพิถัน เบาะหนังแท้คุณภาพสูงพร้อมระบบปรับไฟฟ้าและฟังก์ชันจำตำแหน่ง หน้าจอสัมผัสกลางขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วรองรับระบบ เอ็ม เอ็ม ไอ Touch และการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto หน้าจอมาตรวัดแบบดิจิทัล Virtual Cockpit ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วแสดงข้อมูลการขับขี่ได้ครบถ้วนและชัดเจน ระบบไฟ Ambient Light ภายในปรับสีได้หลายเฉดเพิ่มบรรยากาศหรูในทุกการเดินทาง ในด้านสมรรถนะ Audi Q สาม สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตร ที เอฟ เอส ไอ ให้กำลังสูงสุดกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ S-Tronic เจ็ด สปีดและระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ quattro อันเลื่องชื่อที่ช่วยให้การยึดเกาะถนนเป็นไปอย่างมั่นคงทั้งบนถนนเรียบและทางขรุขระ อีกทั้งยังมีระบบ Dynamic Select ที่ให้ผู้ขับเลือกโหมดการขับขี่ได้ตามต้องการ ไม่ว่าจะเป็น Comfort Auto Dynamic หรือ Efficiency เพื่อให้เหมาะสมกับสภาพถนนและสไตล์การขับขี่ของแต่ละคน ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Audi Q สาม สองพันยี่สิบหก จัดเต็มด้วยระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่มากมาย เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบช่วยจอดอัตโนมัติและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งช่วยให้ผู้ขับมั่นใจในทุกสถานการณ์บนท้องถนน นอกจากนี้ Audi Q สาม รุ่นใหม่นี้ยังมาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ด้านการประหยัดพลังงานและความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ด้วยระบบ Mild Hybrid ขนาด สี่สิบแปด โวลต์ที่ช่วยลดการใช้เชื้อเพลิงและการปล่อยคาร์บอน พร้อมระบบ Start Stop อัจฉริยะที่ช่วยประหยัดพลังงานได้มากขึ้น Audi Q สาม สองพันยี่สิบหก จึงเป็น SUV ที่ผสมผสานความหรูความแรงและเทคโนโลยีไว้อย่างลงตัวตอบโจทย์ทั้งคนเมืองและนักเดินทางที่ชอบความสปอร์ตพรีเมียม และแน่นอนว่าสมรรถนะการขับขี่ที่ยอดเยี่ยมตามสไตล์ Audi ก็ยังคงอยู่ครบ สำหรับใครที่กำลังมองหา SUV หรูที่ให้ทั้งความสะดวกสบายเทคโนโลยีล้ำและดีไซน์โดดเด่น Audi Q สาม สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่คุณไม่ควรพลาด อย่าลืมกดติดตามช่อง Car Garage Hub เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่สุดพิเศษจากทั่วโลก ฝากกดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ